I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปนะกับเกม SuperMechs ศึกสงครามหุ่นยนต์ประกอบร่างกันในตอนที่ 3 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใน part ที่แล้วนะครับแหมเราก็พ่ายแพ้ให้กับเจ้าหุ่นยนต์รบสีดำไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่ในวันนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับเราได้ทำการประกอบอาวุธใหม่ๆขึ้นมานะครับผมเรามาดูกันว่าคราวนี้เราจะสามารถเอาชนะกันได้หรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปทำการสู้รบนะครับขอเปิดกล่องก่อนครับผมมามีกล่องฟรีเฮ้ย special box หูย2กล่อง gold box ครับผมฟรี เอาละเปิดเลยครับ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ เปิดอันแรกเลยครับผม แหมก๊าซสีม่วง โอ้โห เอเลี่ยน เป็นห้องควบคุมของเอเลี่ยนนะครับอุ้ยต่อไปเป็นอันหายาก เฮ้ย เปิดอันนี้ก่อน ปึ๊บ โอ้โห ชิปอะไรวะ อ๋อ สร้าง Energy นะครับ สร้างโล่ Energy แล้วก็อันนี้ อุ้ย โอ้โห ปืนคู่นะครับ plasma rifle และอันนี้ล่ะ ชึบ โอ้โห เฮ้ย เราได้โดรนอันใหม่ครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ และอันนี้ล่ะครับแม่สีแดงเชียว ฮึบ โอ้โห เป็นโดรนอีกอันหนึ่งนะครับ แม่อุ้ย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เฮ้ย ยังเปิดได้อีกกล่อง มากันยาวๆ โอ้โห ของ rare เยอะมาก เปิดสีม่วงก่อน ฟรึบ อ้าวโอ้โห ได้ดาบใหม่ เลเวล 7 นะครับ แหม รูปร่างเท่เหลือเกิน ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เป็นชิป 2 ชิปในอันเดียวกัน อันที่ 3 ปึ๊บปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับแหมปึ๊บ โอ้โห ได้ดาบอีกแล้ว โอ้โห ดาบสีแดง อันสุดท้ายแปรนโอ้โห เฮ้ย อาวุธติดไหลอย่างกับ missile 6 ช่องนะครับ ได้เวลาการประกอบใหม่นะครับ อาวุธเก่าๆนี่ด้อยเลยครับ โอ้โห โจมตี 54-75 ไหนลองใส่หน่อย โอ้โห เบลเลอร์เทอร์เลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ ห้องควบคุมของเอเลี่ยน 174 นะครับ พลังป้องกัน อันนี้ 138 ขอใส่อันนี้แทน ชึบ อย่างเท่เลยครับ Mesh Cannon นะครับ 22-32 ถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปแทนเสด็จเป็นยังไงล่ะ โอเคครับ ถอดปืนออก เรามาใส่อาวุธระยะประชิดกันดีกว่า อันนี้นะครับ ดาบกระดูกโจมตี 27-57 ใส่เลยครับ ไม่ต้องคิดแน่โอเคครับ ต่อไปก็ทำการเปลี่ยนโดรนนะครับผม เจ้าโดรนตัวนี้นะครับ โจมตี 11-15 อันนี้โจมตี 20-32 ใส่อันนี้เข้ามาแทน ตอนนี้หุ่นยนต์ของเราก็สุดเท่กันเลยทีเดียว ไปลุยเจ้าหุ่นยนต์สีดำกันเลยดีกว่า แคมเปญด่านที่ 6 มาแล้วเพื่อน มา ฉันมาแก้แค้นแล้ว ลุยตัวแรกปึ๊บ มาเลย โอ้โห เริ่มมาต้องทำอะไรเอ่ย สร้างโล่ป้องกัน นี่ โอ้โห ยิงมา 15 และก็โจมตี 8 ครับผม เวพอน รู้สึกว่าจะไกลเกินไป เฮ้ย นี่เลยครับ โจมตี missile เป็นยังไงล่ะ 53 ถึงกับช็อตเลยครับ <laughs> โอเค จากนั้นก็ทำการปล่อยโดรน ยิงเลยเพื่อน ยิง 3 ที 24 โอ้โหถึงกับดับเลยนะครับเครื่องยนต์ร้อนเกินไปสินะ อย่างนี้แหละได้เวลาการเคลื่อนที่โอ้กระโดด ดึงนี่เป็นไง โอ้โห สตาร์ทไม่ติดแล้วจ้ะทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียวแหมไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย <laughs> ตายเลยครับ สุดยอดเลยครับผมมาตัวที่2โอ้โหมาใกล้ๆหน่อยสิกระโดดไปข้างหน้าปุ๊บจากนั้นอุ๊ย แหมแกบังอาจทำฉันอย่างนี้ขอฟันสักหน่อยฟันโจฟันหน้ายับแล้วก็ยิงโอ้โหกระเด้ง32เป็นไงเจอปืนของฉันหน่อยแกนี่แทบจะร้อง <laughs> เรียบร้อยไปอีกตัวที่3อยู่ไกลเลยจ้ะอุ๊ย missile หมดทำยังไงดีเอ่ยไม่เป็นไรปล่อยโดรนปึ๊บ ยิงเข้าไปเพิ่มความร้อน แม่เกือบจะละลายแล้วครับ <laughs> เอาละครับผมนี่เป็นไงจากนั้นก็อุ๊ยไม่สามารถทำอะไรได้เพิ่มโล่ก่อนแล้วกันปึ๊บ เรียบร้อยครับเครื่องยนต์ดับ โอเคเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จากนั้นก็ทำการกระทืบปับ ตายครับผมโอเคครับอย่างง่ายดายเลยทีเดียวในเวลาการเก็บของ ขอ missile หน่อยเถอะ missile ฉันน้อยเหลือเกินโอเค เฮ้ยได้ missile แล้ว เติมกระสุนโอ้ยสุดยอด เต็มพิกัดแล้วเพื่อน <laughs> แกตายไอหุ่นสีดำ เข้าไปลุย มาโอ้โหมาใกล้ๆขอโจ๊ะหน้าสักทีได้ไหมโจ๊ะหน้าสักที เฮ้ยปล่อยโดนโอ้โห30ยิงมาอย่างขี้โกงนะครับ เอาละครับผมขอทำการฟาดหน้าเป็นไงโคตรแรงเลยครับต่อไปก็ปล่อยโดรนดีกว่าปล่อยยังไงวะนี่ครับปล่อยเลยยิง3ที27เฮ้ยข้าจะทำให้แกหลอมละลายอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเอ้ย overheat แหม่เกือบไปครับผมแกบังอาจเล่นแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันจะฟันแก แหม่แล้วก็ ยิงโอ้โหโดนอุ้ยเหลือเลือดหนึ่ง เรียบร้อย shutdown <laughs> เอาเฮ้ยดับด้วยตายแล้วโอ้โหเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เกือบตายโอ้โหเอาไงดีวะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เย้ ชนะแล้วบึ้มไปซะ แม่โอ้โห EXP บานมาก เก็บของครับผมเก็บของให้หมดรวย โอเค5กล่องเอ้ย6กล่อง Mission Complete โอ้โห400 บาท ปึ๊บเก็บไปเลยปึ๊บ200 EXP Level Up ไหนดูสิ เฮ้ยสามารถติดอาวุธที่ไหล่ได้เพิ่ม โอ้โหให้ขอบคุณมากคราวนี้เป็นหุ่นยนต์แบบว่า อาวุธจัดเต็มครับผมเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยชึบ500เฮ้ยชึบเฮ้ยกล่องผสม เปิดออกมาได้การ์ดสีฟ้าครับผม ไม่เท่าไหร่พวกนี้ แม่เจอกล่องนั้นไปทีอุ๊ยอาวุธนี้ก็เท่ใช้ได้นะครับเปิดเลย101เปิดเลย500เปิดเลยรวยครับ เฮ้ย Special Challenge ครับผมเป็นโหมดการต่อสู้ที่พิเศษ Battle หน่อยสิ เฮ้ยอะไรวะเอาเฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ยท่าทางจะไม่ธรรมดาปล่อยโดน ยิงเข้าไปอ๋อล่องหนได้ด้วยเฮ้ยแกนี่ทำอะไรโอ้โหรุนแรงอุ้ย missile ครับผมแหมความร้อนที่ขึ้นมาเยอะเลยแหม เรียบร้อยไม่ล่ะกระเด็นเป็นไงล่ะโอ้โหเรียบร้อยครับ shutdown <laughs> ตัวเราก็ร้อนเกินไป เอาล่ะมันฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเลเซอร์โอ้โห เฮ้ยมันจะขี้โกงเกินไปบางทีใช้โล่ครับผม เปิดโล่จากนั้นก็พลาสมา double เอาละใครจะอยู่ใครจะไป แหมเครื่องดับแล้วครับโอ้โห จะตายแล้วครับแม่ขอเดินไปใกล้ๆหน่อยนะแกอยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่สินะ ขอฉันฟันหน่อยเถอะฟันแล้วทิ้งนี่โดนเรียบร้อย finish move เฮ้ยมีท่าแบบว่าสังหารพิเศษด้วยขอจัดการแบบใช้ดาบแล้วกันเฮ้ย กระโดดบ้องหัว เอ้ยมี finish move ด้วยสุดยอดนี่กล่องอะไรเอ่ยอ๋อเราต้องทำการต่อสู้แบบ multiplayer นะครับให้ชนะนะครับถึงจะสามารถเปิดได้นั่นเองอ๋อชนะ2ครั้งด้วยนะโอเคครับไหนลองดูสิเอเลนา เราจะมาเล่นแบบ multiplayer นะครับเล่นกับคนอื่นนั่นเองโอเค Battle ลองดูนะครับว่ามีใครเล่นอยู่หรือเปล่ากำลังหาห้องครับผม เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหกริมโอ้โหโคตรเท่เลยครับ เริ่มมาต้องกระโดดมาใกล้ๆแล้วก็เฮ้ยเป็นตาของศัตรูครับผมมันจะโจมตียังไงเอ่ยเราต้องมาดูกันกระทืบ35อุ้ยกระทืบแรงนะเนี่ย จากนั้นเขาจะยิงปืนเลเซอร์ใส่เรา อย่างนี้เหรอจ๊ะปล่อยโดนจากนั้นนะครับเราจะทำการลดพลังงาน ลดพลังงานไม่ต้องใช้กันเลยโอเคครับจะโจมตียังไงล่ะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะตัดพลังงานแกเอ้ยโอ้โหมันดึง <laughs> มีการดึงปล่อยโดนวิโดนมันเบามากเราจะทำการฟาดเข้าไป นี่จากนั้นก็ยิง เอาละครับรุนแรงเป็นยังไงล่ะเรียบร้อยครับเครื่องดับเลยครับผม จากนั้นเราก็เดินมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ทำการฟาดหน้า แล้วก็ยิงเข้าไป เอาละ <laughs> shutdown ครับผมตัวเราก็แหมความร้อนเกินพิกัดอ้าวเราฟื้นแล้วเหรอฟื้นอย่างนี้ก็กระทืบปิดท้ายเรียบร้อยชนะเลยครับผมอุ้ยสนุกดีว่ะออนไลน์เล่นอีกรอบแล้วกัน <laughs> โอเคครับเฮ้ยทำไมหน้าตาคล้ายๆเดิมเลยวะ <laughs> พวกนี้คืออะไรเอ่ยเหมือนจะเป็นกล่องนะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่โหดร้ายเหรอจ๊ะฉันก็มี missile ยิงเข้าไปเลย รุนแรง71เป็นไงครับจากนั้นก็ทำการปล่อยโดรน ยิงเข้าไปจิ้วจิ้วจิ้ว34เอาละร้อนเกินพิกัด <laughs> เปิดโล่ จากนั้นก็ทำการ shutdown ลดความร้อนตัวเอง เรียบร้อย โอ้โหความร้อนมันยังเกินพิกัดอยู่เลยเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับกระโดดเลย ปึ้งจิ้วจิ้วจิ้ว โอ้โห ร้อนเกินไปครับผมไม่สามารถทำอะไรได้อ้าวเฮ้ยของเราก็ดับ แต่ว่าของมันนี่ความร้อนเยอะมากแต่จะขนาดนี้ก็เอาพลาสมาไปกินเฮ้ยชึบ ฉันมาหาแกแล้ว จงตายซะเถอะเพื่อน shutdown ครับผม จิ้วจิ้วจิ้ว ตายเลยครับ เรียบร้อยแรงขึ้นแล้วครับ2ดาวโอเคครับขอเปิดกล่องหน่อยดีกว่า item box มีกล่องฟรีอยู่ปึ๊บ กล่องอะไรไม่รู้ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคไอ้ปืนนี้เท่เฮ้ย ruby torso นะครับโอ้โหชอบสีแดงมากครับมันดูเท่เหลือเกินเอาละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดเปิดโอ้โหการ์ดอะไรวะเนี่ยเชดด้านะครับโอเคไหนๆตังก็เยอะแล้วขอเปิดชิ้นส่วนของขาหน่อยนะครับ เรายังขาดชิ้นส่วนของขาที่ยังดีๆอยู่อยากได้การ์ดสีส้มนะครับ 4% โอเค เปิดเลยครับ ลุ้นลุ้นโอ้โห กระจอกเหลือเกิน <laughs> Emerald นะครับเป็นสีเขียวนั่นเองไหนดูซิเมื่อเทียบกับห้องเอเลี่ยนนะครับ174เฮ้ยอันนี้มันโหดกว่าอีกอ๋อเพราะว่าเอเลี่ยนนี่เลเวลน้อยกว่าหรือเปล่านะโอเคครับได้เวลาการเปลี่ยนห้องเครื่อง ruby นะครับปกป้องความร้อนได้ดีนั่นเองสำหรับห้อง Emerald นะครับก็จะมี Energy นะครับหรือว่าพลังงานนะครับให้เราใช้ได้มากกว่าห้องเครื่อง ruby นั่นเองปกป้องความร้อนโอ้โหเบลเลอร์เทอร์ครับผมขออนุญาตเปิดอีกสักรอบได้ไหมเอ่ย 4,000 ขอส่วนขาหน่อยเถอะ นะขอหน่อยเฮ้ยสีฟ้า2อันปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหห้องอะไรก็ไม่รู้ปึ๊บโอ้ มันจะซ้ำกันทำไมวะเนี่ยโอเคครับในเมื่อมันยังไม่มีก็ไม่เป็นไรขออัปเกรดไปก่อนละกันชิ้นส่วนไหนที่ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้เลยบวก15ใส่อีกส่วนหนึ่งปึ๊บบวก30อัปเกรดเลยครับปึ๊บ ขาเปลี่ยนสี ง้ออย่างเท่เลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับ ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปนะครับผม รู้สึกว่าเราลืมติดอาวุธที่ไหล่นะครับ ติดอันนี้เข้าไปเลยฟรึบนี่ไว้ด้านข้างครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ